คลิปเพื่อแชร์ประสบการณ์ในการเป็น Bell's palsy หรือว่าโรคหน้าเบี้ยวหน้าชาข้างหนึ่งของโอ เพราะทุกอย่าง stop ทุกอย่างนิ่งเงียบไปหมดเลย ไม่ตอบสนอง ยักคิ้วข้างนี้หน้าผากจะย่นข้างนี้ไม่ย่นเลยเห็นไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่โอได้เป็นโรค Bell's palsy หรือว่าโรคหน้าชาครึ่งซีก หรือหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะคะ เห็นไหมทำงานแค่ครึ่งครึ่งซีก ถ้าหลายคนมองเนี่ยค่ะ ข้างนี้คือข้างที่มีปัญหา แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ข้างนี้มีปัญหา เพราะทุกอย่าง stop ทุกอย่างนิ่งเงียบไปหมดเลย ไม่ตอบสนอง ยักคิ้วข้างนี้หน้าผากจะย่นข้างนี้ไม่ย่นเลยเห็นไหมตาไม่กระพริบเลยนะคะ โออยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้คือจาก FC ของโอที่มามอบนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดให้โอ โอก็อยากจะแชร์ต่อไป ใครที่เริ่มเป็นนะคะโรคนี้ หรือว่าใครที่แบบว่ากำลังจะเป็นหรือว่ามีอาการต่างๆ มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่โออยากจะแชร์นะคะ FC โอน่ารักมากๆเลย บอกโอว่าผมเคยเป็น แล้วผมใช้วิธีนี้ได้ผล โอก็อยากจะมาแชร์ต่อในฐานะที่โออยู่หน้าสื่ออยู่ตรงนี้นะคะ โอลองทำแล้วได้ผลค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ FC โอบอกว่าให้เคี้ยวหมากฝรั่ง เคี้ยวข้างที่เราเป็นค่ะ เคี้ยวไปเรื่อยๆ ครึ่งชั่วโมง ซึ่งโอก็ไปเอาหมากฝรั่งที่มันไม่มีน้ำตาลเนาะ เราก็มาเคี้ยวนะคะ ได้ผลมากๆเลยค่ะทุกคน บวกกับเราได้รับยาจากคุณหมอด้วยนะคะ
Wow.
คือบริหารกล้ามเนื้อแบบง่ายๆ เหมือนธรรมชาติมากๆเลย ลองไปทำตามกันนะคะ โอทำแล้วโอได้ผล โอก็อยากจะแนะนำแค่เคี้ยวหมากฝรั่งใส่ไปเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ วิธีการโอทำใส่ชิ้นแรกโอก็ค่อยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวข้างที่โอมีปัญหา มันรู้สึกว่าจากที่โอไม่ตอบสนองมันเหมือนตายอ่ะทุกคน มันเริ่มมีการตอบสนอง บวกกับมันได้รับรสแล้วก็เราขยับกล้ามเนื้อไปด้วยนะคะหมากฝรั่งชิ้นแรกเคี้ยวไป พอเริ่มหมดหวาน เราก็เคี้ยวที่สองไป เคี้ยวไปเรื่อยๆ ชิ้นละประมาณ 10 นาที 3 ชิ้น 30 นาที แล้วก็แถมไปอีกหน่อยหนึ่ง มันทำให้โอช่วยได้จริงๆทุกคน โอเป็นโรคนี้จริงๆแล้วนะคะ มันมีถึง 6 ระยะ 6 ระดับด้วยกัน โออยู่ในระดับที่ 2 และถือว่าฟื้นตัวเร็วมากๆ โอเลยอยากจะทำนะคะ คลิปเพื่อแชร์ประสบการณ์ในการเป็น Bell's palsy หรือว่าโรคหน้าเบี้ยวหน้าชาข้างหนึ่งของโอ ให้หลายๆคนได้ไปปรับใช้ใครที่แบบว่า โอเข้าใจเลยโอคนหนึ่งนะคะเมื่อโอเป็นเนี่ยโอพยายามหาข้อมูลมากๆแต่ว่าข้อมูลน่ะมันมีวิธีการแบบนวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างมันไม่มี มันก็ได้รับประสบการณ์เรื่องเล่าจากหลายๆคนก็เลยเนี่ยค่ะโอทำคลิปให้ทุกคนนะคะโอหวังว่านะคะคลิปของโอเนี่ย อาจจะทำให้ทุกคนนะคะได้รับ ความรู้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว ทุกคนถ้าได้มายืนอยู่จุดนี้ คลิปของโอคลิปนี้จะมีค่ามากๆเลยโอเชื่อว่าเป็นแบบนั้น โอทำแล้วโอได้ผลฟื้นตัวเร็วมากๆหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวทุกคนลองไปดูได้บางคนเบี้ยวแบบน่าเกลียดน่าเกลียดมากๆจนรับตัวเองไม่ได้ โอยังแทบจะรับตัวเองไม่ได้ แต่โอก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะวันนี้ค่ะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ FC ของโอนะคะ แนะนำกันมาโอก็ช่วยมาเผยแพร่ให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราทำแล้วได้ประโยชน์นะคะ ถ้า FC ท่านใดนะคะมีข้อคิด ข้อแนะนำดีๆหรือว่าอะไรที่ต้องปรับใช้กับ การที่เรามาเป็นแบบนี้แนะนำกันมานะคะโอจะทำคลิปให้ หลายๆคนนะคะโอทำคลิปให้สื่อสาธารณะได้รับรู้กัน อย่างน้อยโอเชื่อว่าคงจะไม่ได้เจ็บปวดหรือว่าทรมานนาน ก็สามารถช่วยได้นะคะที่แนะนำกันมา ทุกคนที่แนะนำกันมาโอจะทยอยทำคลิปให้โอขอบคุณมากๆเลยนะคะจาก FC ที่ให้ข้อมูลให้ความรู้และโอดีใจมากๆที่โอได้ออกมาทำคลิป ให้ทุกคนได้รับรู้ในการรักษาตัวหรือว่าปรับตัวในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าหากทุกท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้โอนะคะขอบคุณค่ะ